เรามากินกล้วยแขกกันนะครับผม เยอะมากนะครับผม นี่ครับกล้วยแขก อันนี้ถุงนี้สามสิบบาทนะครับ แต่ถ้าในหาดใหญ่นะผมบอกให้เลยก็ประมาณร้อยหนึ่งอ่ะ เพราะว่าถ้าในหาดใหญ่ก็ประมาณห้าหกชิ้นยี่สิบ เนี่ยครับคนเป็นพรีเซนเตอร์นะครับ พรีเซนเตอร์กินกล้วยแขกครับ
บ้านเราก็เรียกหนมกล้วย
<laughs> ที่นี่ก็เรียกหนมกล้วยนะครับ บ้านผมก็เรียกกล้วยแขก
นี่บ้านปลาดมเป็นนี่
อืม
เขาไม่ลบมาเลยแหละเขาไม่มีที่อยู่เขา เออเขาให้คนเจ้าก็อะไรที่เขาไม่ลบมาเลยแหละ
<laughs> อืม
ไหนอะ
นั่น
เออสั่งร่องล้างไงปลาปลาดมไงก็จ่าเป็นนะสั่งตรงนี้ตรงนี้
บอม
เร็วงอก
นี่มาที่ปลาดมปลาดมบานปีเกนี่นี่ปลาดมปลาดมเป็นซึ่งปลาดมมันไม่มีที่อยู่เลยเราเออที่ฝ่านี่กับตรงนั้นกับผม
ก็จะเป็น
เออไอ้ก็จ่าเป็นเออ
เกมาเกไม่มีที่อยู่
ปลาดมก็มันบานปีเก
ร้อยบาท
บานปีดกล้วยบานลาน
ยังไงอยู่ใกล้อ่ะดิเนาะ
แก บ้านแก
อืม